ไปไปไป
เดี๋ยวป้าไปดูกันนะ
นี่ midwinter สวยไหม มีที่เล่นด้วยจักรยาน
ลงสบาย
นี่ขึ้นตรงนู้นเนี่ย ไปดูข้างบนดีกว่า
โอ้โห
โอ้ยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม โอ้เยี่ยมเลย เอาลงเองลงเอง กล้าลงแล้ว อะไรนะ ไม่ให้เลื่อน เดินลงมาเลย เดินลงมาเลยเอาหนึ่งสองสามวิ่ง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  เนเน่จะขึ้นไปเล่นอันนั้นใช่ไหม ต้องเข้าด้านนู้นต้องเข้าด้านนู้นเราออกก่อน
ไปร้านอาหารเนี่ย
ไปร้านอาหารก่อนปะ ไปร้านทางนู้น
กินข้าวเสร็จแล้วก็พาเนเน่ไปเล่นสนามเด็กเล่นค่ะ เดินเล่นแล้วก็กินข้าวเสร็จก็กลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เนเน่ด้วยนะคะ